ภายในคันนี้โคตรสวยตัวท็อปสุด คอนโซลแบบ two-tone มิติของจอเป็น 2 ชั้นแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment มีบลูทูธรับสายวางสายด้วยกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ จออัปเกรดเรียบร้อย เดิมจากโรงงาน มีระบบ Navigator ด้วยแล้วก็ USB AUX จัดให้เต็มระบบแบบนี้แสดงผลของแอร์เป็นแบบดิจิตอลใช้งานง่ายๆ สามารถทำฮีเตอร์ได้ด้วยนะครับ และคันนี้ตรวจรถเรียบร้อยแล้ว รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม มีดีเซลหนึ่งช่อง AUX เกียร์ออโต้มี shift lock จอดแปะได้ เบาะคู่หน้าสมบูรณ์ไม่มีฉีก ไม่มีขาดแบบปรับไฟฟ้าแถว 2 ก็อยู่ในภาพพร้อมใช้งานใหม่กิ๊กส่วนภายนอกคันนี้ได้เป็นสีดำมานะ เงาฉ่ำปี 2013.14 ตัวท็อปสุดนะครับ 1.8e Navigator ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัดหมอกมาให้ด้วยคู่หนึ่ง fitment หล่อมาก ล้อแม็ก RE 30น็อตเลสีน้ำเงินยาง Bridgestone กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless แบบนี้ ครบ 2 ดอก push start ระบบห้ามเบรกได้มาดิ4ล้อ ฝาท้ายอยู่ครบหมด เลเวล 1.8 Civic โลโก้ Honda ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้เนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิม เม็ดสปอตคมกริบเรียงตัวกลมบล็อก อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานรอยห้างอยู่ครบ ทุกจุดทุกตำแหน่งระบบเบรก ABS ก็มีให้ด้วยแบตเตอรี่ Panasonic ราคาสุดชิล 309,000 บาท ผ่อน 7,000